โลกก็ต้องกราบสวัสดีท่านผู้ชมทางบ้านนะครับผมอ่าวันนี้ก็อยู่กับ SNAPER TV ตามเดิม โอเค วันนี้เราอยู่กับโปรเจกต์สอนสร้างกันอีกแล้วนะครับผมอ่าหลังจากที่ห่างหายไปกันนาน โอเค กับโปรเจกต์นี้นะ นี่ก็จะมีทริคแปลกประหลาดมากมายมาให้ท่านผู้ชมดูกันนะครับผมอ่าก็อย่างที่ไปดูในคลิปตอนต้นนะครับผมอ่าก็จะปึ๊บ โอเค นี่ครับโหสุดสุดยอดเลยกลายเป็นตัวใหญ่ โอ้ฉันโตได้ไง เออโอเค มาสำหรับ Let's Build นี้ผมว่าก็เป็น Let's Build ที่เริ่มขึ้นในเดือนนี้ และหลาย ๆ เดือนที่ผ่านมา โอเค โอเคครับ เดี๋ยวพูดพูดแต่โอเคว่าไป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 โอเค ไปสอนสร้างเลยครับผมอ่ะส่วนนั้นก็เป็นอันที่สองที่ผมกำลังจะทำอยู่ มาเดี๋ยวเพิ่มอันไหนเลยครับ ตรงนี้ดีกว่า โอเควัดกินอีกแล้ว โอเคครับ เริ่มแรกครับ ให้ท่านเอา sticky piston นะผมอ่าโอ้ย วางงี้เลย โอเค วางมันขึ้นมานะครับผมอ่าให้มันขึ้นมา แล้ววาง slime block ปึ๊บ อย่างนี้ obsidian ขุด เออ วางสามด้านนะผมอ่ะวางบล็อกอะไรก็ได้ขึ้นมาครับสามบล็อก ปึ๊บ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 โอเค ต่อมา ต่อมาเราก็ต้องหนีครับผมอ่ะต่อมาเราต้องหนีอ่ะเฮ้ยไม่ใช่ครับคนละอัน ต่อมาครับให้ท่านวางอย่างเงี้ย เออยังไงปึ๊บ เออ นี่อ่ะโอเค แล้วก็วาง Redstone Torch Sticky Piston ดิน น้ำ ลม ไฟ เฮ้ย ไม่ใช่ โอเค อย่างนี้เลย วางนี้ไป ถ้าทำในเซิร์ฟเวอร์ก็จะเป็น วางสูงมาหกบล็อกครับผม อ่า อันนี้ก็เป็นพื้น ต่อมาให้วางบล็อกอะไรก็ได้ที่ท่านเตรียมมา วางขึ้นไป เพื่อปิดกบวงจรครับปึ๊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 บโอเค ระหว่าง button นะ button พอวาง button เสร็จครับ ให้วางข้างล่าง button ตรงนี้วางข้างล่างมาหนึ่งบล็อก วางมาปึ๊บ อย่างนี้มาเรื่อยๆ เออ แล้วก็ไงต่อ อย่างนี้ดิ โอเค แล้วก็ปึ๊บปึ๊บ หนึ่งสองสาม ตรงนี้สิ เออ อย่างนี้ครับ โอเค แล้วก็มา redstone มาเลย ส่วนนี้วาง redstone repeater อะ ไม่ต้องกดอะไรครับ แล้วก็ปึ๊บ โอเค อย่างนี้ดีกว่า ปึ๊บ โอเค ก็ต่อวงจรมาเลย อ่า ก็ได้วงจรกดปุ่มนะครับ แล้วต้องมาทดสอบกัน ก็ไม่โดนอีก โอเค ถ้าเขาได้อย่างนี้ครับ ให้ท่านลงมา แล้วก็ ต่อบล็อกลงมาเลย โอเค หันหลังอะ หันหลังมา โอเค แล้วก็ เออ หันหลังตรงนี้ดิ เออ ชอบเล่น ชอบทำเล็บดิ้วแบบพลาดๆอะ โอเค อย่างนี้ใช่ไหม ก็ต่อ redstone มาเลย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ก็ ตรงนี้ฮะ ให้วาง redstone repeater อะ สามอัน โอเค อันแรก สาม อันนี้สอง สาม อันนี้แรกหนึ่งที โอเค แล้วก็วางต่อ โอเค เสร็จเรียบร้อยครับ กับวงจรเครื่องสลับตัวนั่นเองครับ ที่ทำไมถึงว่าอย่างนี้ เพื่อให้มันดีเลยครับ อ่า เดี๋ยวมาทดสอบกันก่อน เราจะเป็นอะไรดี เอาสปอร์อะไรก็ได้นะผมอ่ะ ผมจะเป็นเอาเป็น หมูแล้วกัน ก็ปิดไว้ เพื่อไม่เพื่อไม่ให้สปอร์ออกครับ หวัดกินก็เสียงเปลี่ยนอย่างนี้ครับ ไม่ต้องห่วง โอเค แล้วก็วางสปอร์ที่ฉันเลือกก็กดปุ่มเฮ้ย นั่น พลาด โอเคครับ พวกสปอร์มันเดินวิ่งหนีอ่ะ ก็ที่จริงได้แหละครับ แต่ มันพลาดครับ ทำอะไรต้องพลาดครับ ต้องมีอะไรข้อผิดพลาดก่อน โอเคครับ ถ้าใครที่ชอบคลิปนี้ครับผมก็อย่าลืมกดไลค์ครับ โอ้โห แล้วก็อย่าลืมกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครับผมอ่ะ และสิ่งที่สำคัญอย่าลืมกดแชร์เพื่อเป็นทริคการเรียนรู้ให้แก่คนอื่นด้วยนะครับผมอ่ะ สำหรับวันนี้ไปแล้วครับ ผมครับ
Summer.